เรากำลังจะขึ้นเขาค่ะ
Hochalpenstraße. Hoch means high. Alpen.
มีน้ำตกด้วย ขาตลาบอะหัวหน้า <laughs> มีน้ำตกหัวหน้าน้ำตกไหลลงมาจากบนภูเขา ค่าผ่านทาง 37.50 ยูโรค่ะ ตอนนี้จอดถ่ายรูปกันค่ะ เราจะไปนู่นจุดหมายปลายทางเราอยู่ตรงโน้น
ถึงตรงยอดเขาแล้ว ตอนนี้เราอยู่บนยอดเขาแล้วค่ะ นี่ถ้าไม่ใจกล้าบ้าบิ่นพอนี่มาไม่ถึงเลยเนี่ย ถนนโหดมาก
เวสป้าเยอะมากเลยค่ะ เขากำลังจะขึ้นไปบนเขา
And that horse with Vespa.
มีประมาณ 200 กว่าคันได้เท่าที่ผ่านมานะคะ อันนี้เยอะมากไม่รู้วันนี้เป็นวันอะไร Maybe something today special. I saw in the morning also is a lot.
Yeah. Every Vespa.
ต้องมีอะไรสำคัญวันนี้แน่เลย เพราะว่าเป็นการรวมตัวของเวสป้าที่ขึ้นไปเที่ยวข้างบนภูเขา เพราะเมื่อวานหญิงขึ้นไปก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคะ อันนี้มาแบบไม่ขาดสายเลยตั้งแต่เช้า
Don't go to the same restaurant.
หนึ่งมาไม่ขาดสายเลย Vespa Festival.
Yeah, this is super Vespa Festival. Maybe one in 100 years they have this meeting. And everyone, this is Saturday, and that is not funny. Now they think, oh, we took off, perfect. <laughs> Now it's 10 times more.
นี่เป็นภาพด้านบนค่ะ ตรงยอดเขา สวยมากๆเลย เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายขึ้นมาอยากได้ภาพสวยๆ ต้องใจกล้าบ้าบิ่นมากๆเลยกว่าจะขึ้นมาถึงที่นี่ อยากให้เพื่อนๆลองมาเที่ยวกันนะคะที่ออสเตรีย ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Ying ying พากินพาเที่ยว แล้วจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อ ติดตามคลิปหน้านะคะ Hej då.